สวัสดีครับ วันนี้ ไอ้ธันวา สิพามาก้อยไข่มดแดงครับ ยำไข่มดแดง ไปแง่มาเองครับ ไปแง่มาเองเมื่อวานนี่ สดๆใหม่ๆ ใครที่ยังไม่ได้ชมนะครับผม ไปดูได้ครับผม อี พี ที่แล้วครับผม อี พี ก่อนนะครับผม คลิปก่อนน่ะ ไปแง่มา สัวสิได้มาอู้ยากคือกันเด้ เหงื่อดากออก <laughs> มื้อนี้สิมาย่ำครับ ย่ำซุปกินครับ ไข่มดแดงแรกของปี มา ย่ำกันเลย
ยำแบบอีสานอีสานครับผม ใส่น้ำปลาร้า พริกข้าวคั่ว แนวแซ่บแนวแซ่บ โลมันโล ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้า หอมผักชี หอมแดง หั่นมาเรียบร้อยแล้ว ฝาฝาฝา ปิดฝาเขย่าเลยครับเท่านี้แหละเครื่องปรุง
เช็ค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  เขย่าเขย่า อู้ เดี๋ยวชิมก่อน อืม พอดีแล้วพอดีแล้ว ปรุงทีเดียว อืม เดี๋ยวจัดจานกัน ผักสดๆครับผักสดๆปลูกเองครับเพื่อนผมปลูกเอง ไปเยี่ยมเพื่อน แล้วก็ได้ผักกลับมา มา เสร็จเรียบร้อย ผมว่าเรามากินกันดีกว่า น้ำลายแตกแล้ว ขอชิมขอชิมคำหนึ่ง ยั่ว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  สุดยอด อืม อืม ยำมดแดงยำไข่มดแดง แรกของปี จานแรกของปีครับผม
Okay. Yeah.
ยั่ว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  สุดยอดอีหลีเลย พอดีเลย อืม อืม ปีนี้ได้กินกันยังเนาะ บ่ได้กินกะ มา ลุยกันเลย ข้าวเหนียวหนึ่งมาเอง หนึ่งเองครับผมแม่บ้านบ่มีดอกหาแม่บ้านมาท่านใดอยู่ ไปสีสมัครบ่เนาะ ครับ เดี๋ยวห่อ ลูกโดดลูกโดด ใส่ลูกโดดน้ำ
A few moments later.
มา จัดไป ไข่มดแดงสดสด ไข่มดแดงสดสด เวลาเคี่ยวครับมันจะแตกเปาะเปาะเปาะในปาก ครับ ห่อเมียงห่อเมียงห่อเมียงไข่มดแดง มา ครับครับครับ ผักกรอบดี ห่อเมียงห่อเมียง มา คำใหญ่ๆพี่น้อง สุดจัด โอ้อิ่มแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านก่อนมาเนี่ยพูนบ้านอยู่พุ่น สูง ปลายต้นไม้พุ่น เดี๋ยวขึ้นไปหานอนกัน วันนี้แหละบ๊ายบาย